อ่าอันนี้ระหว่างทาง อันนี้จะเป็นป่าสน เนี่ย
อ่าอันนี้เป็นข้าวข้าวปลุกเลยใช่ไหมพี่ เป็นพิซซ่าพิซซ่านะครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้เอาเอาเอาอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เอ้ยเอาอันนี้
อ่ะเอามานะ เขาเรียกข้าวไปดู อ่า ตรงที่ที่นี่จะมีน้ำอุ่น ตามเคย อ่า อันนี้เราก็จะ ไปกางเต็นท์ที่ภูหินร่องกล้ากันต่อค่ะ จากคลิปที่แล้วเรา กางเต็นท์ที่ อะไรนะ สันหลัง สันหลังวันก่อน
สวัสดีครับ ผมจะไปกางเต็นท์ได้ไหมครับ ครับ
ค่ะ พ่อแม่ลูก
พ่อ พ่อแม่ลูก ไม่มีครับ
ไม่มี
สแกนได้ไหมพี่
ไม่ไม่เป็นเงินสด
โทรศัพท์
เท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบ
มีมี
ในลมหายใจ
เดี๋ยวเขาลงก็ได้
มัน
อาเน็ตไป
ฮะ
มีแบงค์ยี่สิบนี่ มีไหม มีเหรียญด้วย
เอานั่นแหละ
อาเน็ต ร้อยสามสิบครับ อ่ะ อัตราค่าบริการอะไร
อัตราค่าบริการนะครับ อ่า ที่จะมาที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ
อันนี้รวมค่ากลางแล้วนะ
ค่ากางเต็นท์ต้องจ่ายด้านในใช่ไหมครับ อ่า ได้ครับ กางเต็นท์ต้องชำระด้านในนะครับ ขอบคุณพี่ๆมากนะครับพี่เจ้าหน้าที่
อันนี้เราเข้าทางภูทับเบิก ขับไปต่ออีก ยี่สิบแปด กิโลครับ แล้วอันนี้ก็จะมีค่าเข้าผู้ใหญ่เท่าไหร่ สามสิบ รถสี่สิบแน่เลย ผู้ใหญ่สี่รถสามสิบ อ่าอันนี้ระหว่างทาง อันนี้จะเป็นป่าสน สวยเลยอ่ะ
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
อ๋อ มี จี พี เอส อ่ะ ใกล้แล้ว น่าจะใกล้ถึงแล้ว ถึงแยกแล้วก็จะเลี้ยวซ้าย ไปพิษณุโลกเรามาถึงแล้ว
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองสามสาม
อ่ะไปต่ออีกหกกิโลค่ะ ก็จะถึงลานกางเเต็นท์ ของเรา เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้อุณหภูมิจะเท่าไหร่ เมื่อกี้ที่ดูมันเท่าไหร่นะ ต่ำสุดเท่าไหร่นะ สิบเอ็ด องศา ว้าว ไปดูกัน จะสิบเอ็ดองศาจริงไหม โอ้สิบเอ็ดองศาเลยเหรอ อันนี้ระหว่างทางเราก็จะพามาดู ไทยเมเปิ้ล ต้นเมเปิ้ล ระหว่างทางที่เราจะไปกางเต็นท์ ที่ภูทับ เอ้ยไม่ใช่ภูหินร่องกล้า อือหือ
อุ้ย
โอ้ย
ไปก่อนเลยก่อน
มีทางน้ำด้วยเหรอ
มีครับ
ไหนเดินเข้าไป
จะเพิ่งครับ
อืม
นี่นะครับ แล้วก็
นี่เห็นว่าไฟเมเปิ้ล
ตั้งเป็นอินฟินิตี้แล้วเนี่ย
อันนี้ต้นทองแดงครับ
อุ้ยสีแดงแดงเลยค่ะ
ระวังโดนหนามกันด้วยครับ
ตรงที่มันเป็นบ้านอยู่ตรงไหนคะ
อ๋อบ้านโรงเรียนการเมืองอะ
ที่เราเลยมาเหรอ
มาจากทางไหนครับ
มาทางนู้น
มาจากทางนู้นมายังไม่ถึงครับ
อ้าวเหรอคะ
อยู่ทางนี้ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่ยังไม่แดงนะ
อ๋อไม่แดงใช่ไหม
ยังไม่แดง
มันยังไม่แดงพร้อมกันนะอันนี้มันจะแดงหลังสุดก็เลย
อืม
ไอ้โรงเรียนการเมือง
ไหนครับ
เนี่ย อุ้ย ร่วง
โรงเรียนการเมืองการทหารนะ
อ๋อมันจะ
อืม
มันจะมีนู่นไงต้น มันมีแค่ต้นเดียวเหรอ
ต้นไหน
สิบโลอะประมาณสิบโลอะ
อีกสิบโลนี่ต้นนี้เหรอพี่ ต้นไหน
ต้นนี้ต้นนี้
ต้นไหนฮะ
ที่ร่วงแล้วเหรอ
ใช่
เนี่ยต้นนี้
อยู่ต้นเนี่ย
อุ้ย
อ๋อ
ต้นอยู่ข้างบน
เอาอยู่บน
เห็นแล้ว
เออ
เอ๊ะสวยไหม
ต้นนี้แดงยังร่วง
ต้นนี้แดงยังไม่ร่วง
อืม มีทางน้ำไหล เดี๋ยวเราก็จะไปต่อลานกางเต็นท์กัน
อมเดี๋ยวนะ
นี่คือโรงเรียนการเมือง นี่ไง
นี่ไง
ตรงนี้จะมีเมเปิลอะไรอ่ะ
เจอละเจอละ
อันนี้จะเป็นของฝาก เจออะไรอ่ะ เดี๋ยวจะแวะซื้อ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นของฝาก ซื้ออะไรอ่ะ เออ ซื้ออะไรตัว อ้าว
มันนึ่ง
อ๋อ
<laughs> มีมันไหมฮะ
มัน มันเนี่ยค่ะ
เออมันนี่ไง
มันไหน
ตรงนี้ค่ะ
เอออ๋อ มันปิ้งไม่ร้อนแล้วมั้งร้อนปะ
อันนี้มีข้าวปลุกค่ะ ข้าวปลุกก็มีนะ
มันนึ่งมันนึ่งเดี๋ยวจะซื้อมันนึ่ง
ก็ขอดูด้วย
อ่าอันนี้เป็นข้าวข้าวปลุกเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ
เป็นพิซซ่า
ค่ะ
พิซซ่านะ
มอง
พิซซ่ามงอันนี้พิซซ่ามง นี่เอาหนึ่งอันครับ
ได้ค่ะ
อ่าหนึ่งอัน อันเท่าไหร่อันเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
มันเป็นข้าวเหนียวย่างเหรอ
แล้ว อ่าแล้วก็นี่
ค่ะ
เอา
ข้าวปลุกไหม
อันหนึ่งเอาข้าวปลุกอันหนึ่งครับ
ค่ะ ชิ้นละยี่สิบบาท
อ่ะอันนี้อันนี้ เอาเราเอาอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เอ้ยเอาอันนี้อันนี้กว่าอันนี้อันนี้
อร่อยนะ
อืม
นมค่ะ
อืม
ถ้าเราร้อนนี่ไม่แข็งหรอกค่ะ
แล้วถ้าเรายังไม่ได้ปิ้งนะก็ไม่เป็นไร
ถ้าไม่ปิ้งไม่เป็นไร
ค่ะถ้าปิ้งหมดแล้วมันจะแข็งเย็นแล้วมันจะแข็ง
แข็ง
ค่ะถ้ากินก็กินที่ปิ้งร้อน
อ๋อกินเป็นที่เรียกร้องเดี๋ยวจะลองกินเลย
ค่ะ
ๆอร่อยนะคะ
ค่ะไม่เอาเหรอคะ
อะไร
เบบี้แครอทก็มีของญี่ปุ่นก็มีนะ
นี่เขากินกับนมใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวผมผมกินกินเลยแล้วกันเดี๋ยวให้เขาจ่ายเงิน
ค่ะ
เนี่ยกินตัว
เอาไหนคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไหนก็ได้ที่ร้อนๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะให้เขาถ่ายแป๊บ สแกนได้นะ
สแกนได้ค่ะ
ตัวสแกนได้นะ
สแกนได้
จ่ายป้าไปแล้ว
อ่ะ ถือไปกินเลย ไหน
เดี๋ยว
ในนมบาง
อันไหน
อันไหนก็ได้
อันไหนอันร้อนๆนะ
มันต้องฉีกใช่ปะ
ต้องฉีกอะ
ค่ะ ฉีดแล้วก็จิ้มก็กิน
กินเลย
ค่ะ ไอ้ป้ายสแกนเสือตู้
อ่ะเอาไปเลย
ป้ายสแกนก็รอไว้
เขาเรียกข้าวอะไรนะข้าวปลุก
ข้าวปลุก
ข้าวปลุกงา
ข้าวปลุกงา
อืม
ค่ะ
มันเหมือนของเหนือปะ
พิซซ่ามง
เคยทานมั้ง
พิซซ่ามง
ค่ะ
ของมงเหรอ
ค่ะของมง
เป็นไง
ถ้าถ้า ถ้ากินอย่างเงี้ย มันจะจืดจืดกำหอมงาหอมงาใช่ไหม
อืม
อันนี้อันนี้ไม่ได้ใส่งา
อ๋องาแต่มันหอมงาเหมือนงาอ๋ออ๋อ
อ่า แต่ว่าตัวใส่ตัวใส่งาหมดแล้ว
ใบตองใบตองใบตอง
อืมไม่ต้อง
อืม
ใบตอง
อ่า
ใช่ปะ
ตัวใส่งาหมดแล้ว
กินกันนม
เนาะ
มีแต่ตัวไม่ใส่งา
อืมฮึ
อร่อยดี
อืม
ปีใหม่ม้งก็กินตัวนี้แหละค่ะ
หรอ
อืม
โอเค เราแวะซื้อของเสร็จก็ไปต่อ
อร่อย
อืม อันนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายต้นเมเปิ้ลโรงเรียนการเมือง การทหารเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ว่ามีอะไร อ๋อ มันเป็นแบบของทหารใช่ไหม ข้างใน นี่ จะเป็นประวัติ ประวัติน่าจะลบ <laughs> ลบไปแล้ว เนี่ย ถ้ามาต้องมาให้ถึง มันก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะ พิพิธ
บ้านอะไรอ่ะ
พิพิธภัณฑ์บ้านเหมือนบ้านทหารเก่าที่เหมือน
บ้านพักนาย
เออ สมัยก่อนอะ
คำไหล ซึ่งเป็นนักศึกษา มหาธรรมศาสตร์ที่หลบหนีเข้ามาหลัง
อืม
สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก
อุ้ยหนาวว่ะ
ทำหน้าที่เป็นทหารหน่วยช่าง
ช่าง
อ๋อ
ข้างใน
อ๋อผู้แบบผู้ไอ้นี่เหรอ
ใช่ที่ลบ
อ๋อ มันเป็นประวัติ
ต้นเมเปิลมันไม่ผลิใบเหรอ ต้องเดือนไหนเนี่ย
เป็นประวัติศาสตร์แล้ว
ใช่
ไง กองทหารราบห้าสิบหก บางส่วนบรรจุในโรงเรียน ในหน่วยในช่วงท้าย โดยมีสมทองสุขเป็นผู้บัญชาการทหารของโรงเรียน
อืม
การสอนวิชาการเมืองการทหาร
ฝั่งนู้นก็จะเป็นรถ
มีการสอน
ต้นเมเปิลมันปกติก็จะมีนี่เมเปิลสีแดงมัน มันเป็นเขียวหรือว่ามันยังไม่เปลี่ยนสี อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่อุทยานภูหินร่องกล้า
ประวัติศาสตร์
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลานกางเต็นท์ภูหินร่องกล้ากันเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นประวัติสมัยก่อน ตรงนี้เราก็มาถึงแล้วลานกางเต็นท์ลานหินแตก น่าจะมีข้างในนี่ไงป่าสนนี่ไง โอ้ข้างใน วันนี้วันนี้
กาแฟ
เอ่อ ที่นี่ก็มีครบ มีร้านกาแฟ มี ติดต่อนี่ปะ ที่ทำการอุทยานสวัสดิการด้วย เดี๋ยวเราจะไป หาลานกางเต็นท์กันข้างใน เดี๋ยวเราติดต่ออุทยานก่อน เออ ตอนนี้เราก็หาที่กางเต็นท์กันครับ เข้าไปข้างในวนได้หมดเลย บรรยากาศดี เออมีบ้านพักด้วยนะที่เนี่ย บ้านพักที่เช่าอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ห้องพัก ถ้าเราไม่มากางเต็นท์เราก็มา
จ่า
มาห้องพักได้
จ่ายตรงนี้จ่าย
เราก็ต้องจ่ายตังค์ก่อน
นี่เขาจ่ายให้กลางนี่เขากลางให้
ดู
เอาใกล้ห้องน้ำที่สุด
เอ่อ ตรงที่ที่นี่จะมีน้ำอุ่น
ใช่
อืมด
อุ้ยมีสนามด้วย
ี อุทยานมีน้ำอุ่นน่ะ สุดยอด แล้วก็อะไรนะ ไฟ
ไฟชาร์จตรงนี้
ไฟ ชาร์จ
ชาร์จตรงเรือนสีขาว
เรือนสีขาว ฟรี มีสองที่ อื
อืม
ม ที่ที่เห็นเต็นท์กลางก็คือเต็นท์เช่า ส่วนใหญ่เขาอ้อมไปทางโน้นกันนะ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถ
ลานจอดรถ
อืม ที่นี่ลานแบบดีมากเลยอ่ะ สวย เออ ลานสวย
ไม่ให้กางเต็นท์บริเวณนี้
ใช่ เป็นที่จอดรถ
อ๋อ
หาเลือกกลางได้เลย
อันนี้เลือกกางได้เลย
อุ้ยอุ้ยมีที่จอดเฮลิคอปเตอร์ด้วย
เออส่วนใหญ่ก็จะเต็นท์เช่าแล้วก็ขึ้นตรงนู้นนะ
แม่มีที่จอดเฮลิคอปเตอร์
นั่นไง ลาน
แม่เจอที่จอดเฮลิคอปเตอร์
เดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์กันก่อน คร
อ๋อั
บ
กางเป็นป่าสน
อืม
ฟ้ามีที่จอดเฮลิคอปเตอร์
ไม่เป็นไรครับครับ อ่ะ
ลองดูดิ เราก็จะมาขนของกัน เราได้ลานตรงนู้นทุกคน เราได้ลานนู้นครับ ที่นี่อากาศเย็นมาก ยี่สิบ องศา วันนี้น่าจะ ลงมา สิบเอ็ด องศา แค่ตอนนี้กี่โมง บ่ายประมาณบ่ายสองไหม บ่ายสองโมงครับ ตอนนี้ อากาศดีมาก เดี๋ยวตอนค่ำน่าจะ หนาวกว่านี้อีก
ดอกไม้ครับ
เดี๋ยวเรา เราไปกางเต็นท์กัน อันนี้เรา ก็ มากางเต็นท์ กัน เรามาถึงที่ อุทยานกันแล้วภูหินร่องกล้า ตอนนี้มีคนกางเยอะเลย มาดู อันนี้เรา กำลังจะกางเต็นท์ อันนี้คนเริ่มทยอยกันมาแล้ว ตอนนี้ประมาณบ่ายสองครึ่ง อันนี้จะเป็นวันธรรมดาที่เรามา แต่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดสำคัญคนน่าจะมาเย็นนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้คนจะเยอะไหม เหรอ อันนี้เราก็ กางเต็นท์ เต็นท์ลมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขอไปจัด
ไม่ ไม่ดูพื้นเลย
ของก่อนครับ
เขาไม่ดูพื้นเลย
อันนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง ก็กี่โมงแล้ว
บ่ายสามโมงกว่าแล้ว
เออ บ่ายสามโมง แต่เสียงลมแรงนะ แต่ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้จะหนาวไหม มาดูกัน เดี๋ยวรอตอนเย็น แต่ตอนเข้ามาก็ยี่สิบองศา เราจะไปทำกับข้าวกิน เรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยง ดูอันนี้เขาเพิ่งมา บรรยากาศสวยเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีที่ชาร์จไฟ มีปลั๊กไฟให้มาชาร์จหน้าห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำแล้วก็มีห้องน้ำ แล้วที่นี่ก็จะมีน้ำอุ่น น้ำอุ่นระบบแก๊ส เดี๋ยวไปดูกันนี่
วันนี้เราอยู่ที่ภูหินร่องกล้านะทุกคน อันนี้เราก็จะมาทำอาหารเย็น เรามาถึงนี้ประมาณ บ่ายสอง เพราะเรามาจากภูทับเบิก พอเราออกจากภูทับเบิกประมาณห้าโมง เกือบเที่ยงแล้วเราก็จะแวะคาเฟ่กันแล้วเราก็มาถึงนี้ เกือบบ่ายสอง แล้วตอนนี้เป็นเวลา เกือบจะห้าโมงเย็นหนาวมาก เราต้องทำกับข้าวเร็วเพราะว่า อากาศหนาว อาบน้ำตอนบ่ายสาม วันนี้เราจะผัดกะเพราให้น้องเนท เมนูกะเพราครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูตอนที่เราทำเสร็จแล้วกัน ลมมันแรง อืม นี่เมนู ไส้ย่าง ตามเคย อืม แล้วก็วันนี้เรามีเมนู ต้มตีนไก่ทุกคน ผัดกะหล่ำ ปีกระเทียมดอง แล้วก็ยำวุ้นเส้น
มันมันออกหวานหน่อยวะ
อืม อะไรอ่ะ
ยำ
อืม ได้ไหม
อืม
อืม
อร่อยแต่หวานไปนิดนึง
อืม
อืม
เป็นไง
นี่ ผัดกะหล่ำปี
ผัดกะหล่ำปี
ใส่นี่
ไหน
กระเทียม
กระเทียมโทน อืม ได้ เขาว่าวันนี้กินข้าวอร่อยสุดแล้วเนาะ บรรยากาศดีเลย
อืม
ที่ภูหินร่องกล้าดีมาก เขาว่า อุทยาน ดีมากที่นี่
ได้ไปดูแลทัศน์ไดโนเสาร์ด้วย
คนกางเต็นท์เยอะ <laughs> ค่าติดปาก อันนี้เรามากิน กะหล่ำผัดน้ำปลาอืม กะหล่ำผัดน้ำปลาฮะ อืม อืม แล้วก็
เคี่ยวดังกรุบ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 เลย
อืม
กรุบนี่คืออันนี้นะอะไรนะ
กะหล่ำ
กระเทียม กระเทียมด้วย
อันนี้ต้มข่าไก่ เอาเห็ด
อืม
มันอร่อยเพราะหิว อืม อร่อยมากอืม
หนาวไหม หนาวไหม
แล้วก็ ยำวุ้นเส้นอันนี้ซื้อมา สั่งมา อืม อร่อยอ่ะ จะขอตัวไปกินก่อน อืม
ขอตัวไปกินก่อนนะครับ สวัสดีครับ ภูหินร่องกล้า เช้าวันนี้ กับบรรยากาศนะครับ
ด้านหน้า ค่ะ
ของ ต้นสนนะครับ
อืมด้านลงต้น
ที่นี่นะครับก็จะมีนะครับ เป็นบ้านพักนะ เป็นบ้านพัก เนี่ยจะบอกเป็นบ้านพักแต่ละบ้านนะ นี่ อันนี้บอกบ้านพักนะครับ ถ้าใครไม่ไม่ไม่มาบ้านพักก็มากางเต็นท์แบบที่ผมกางก็ได้ นี่เต็นท์ผมอยู่นี่นะครับ นี่เต็นท์ผมนี่ เต็นท์เป่าลม เนี่ยกินข้าวอยู่หน้าเต็นท์ อันนี้ก็จะเป็น สนนะ สวยงามมากเลยตอนเช้า
มันต้องเป็นเดือนหน้าไหม เอ้ยไม่ใช่
ถ้า ถ้าใครถ้าใครที่จะมามาดูหมอกหรือว่าอะไรเงี้ย
เราไม่รู้ว่า มันแล้วแต่คนเจอไหม
คือ อ่า แล้วแต่คนเจอ อย่าคาดหวังมากนะครับ แล้วจะผิดหวังให้มาด้วย เออด้วยบรรยากาศมากกว่า แนะนำนะ
อืม
<coughs> อย่าคาดหวังว่า เฮ้ย จะเจอหมอกไหมอะไรเงี้ย
ใหญ่หมอกก็จะฝนตก
อ่า แต่เราเดี๋ยวเราเราจะผิดหวังได้ แต่ที่ผมมาเนี่ยคือผมมาเก็บบรรยากาศนะครับ นี่มาเก็บบรรยากาศนะ พามาดู
จะเป็น
ของ อันนี้ คนกลางเยอะนะ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ นี่ก็เป็นโซนบ้านพักโซนบ้านพักก็เป็นฝั่งนี้
อืม
นี่เป็นโซนบ้านพัก
บ้านพักแต่เขามานั่งกินอ่ะ อันนี้ขนาดวันธรรมดานะถ้าวันหยุดเยอะ
วันธรรมดาใช่
น่าจะแน่น
เนี่ย นี่มีที่นั่งด้วยนะครับ แต่ใครมากางเต็นท์แล้วมานั่งก็
อืม
นั่งก็มาได้มานั่งได้นะ
บางคนก็อยู่ต่อ คนที่ไม่เก็บน่าจะอยู่ต่อไหม
เราเก็บสายๆหน่อย
ไปไหนไม่ทันไม่ไปครั้งหน้ามาไหม
นี่อันนี้
สวยดีเนาะ ครั้งหน้าน่าจะแบบ มันต้องดูว่าตอนมีหมอกต้องเป็นหน้าฝนอะเพราะว่าเนาะ
อืม อันนี้เป็นบ้านพักนะครับ
ต้องเป็นตุลาเนาะ
อ่า เดินมาขึ้นมานะครับ
ที่หนาว
ก็จะมีร้านอาหารนะครับ สองร้านนะครับ อ่า จะเป็น อันนี้จะเป็นร้านใหม่นะ ที่เขาเพิ่งมาเปิด ร้าน ร้านฝั่งนู้นร้านดวงใจนะครับ ก็จะเป็นร้านเก่านะครับ ทั้งสองร้านก็จะมี อ่า อาหารนะครับ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่ง อ่า ทั้งหมดสามร้านนะครับ เมื่อวานผมไม่ได้มา เมื่อวานตอนตอนเย็นผมมาแค่ร้าน เจอแค่สองร้านนะครับ อันนี้ก็มีสามร้านนะ นี่ ใช่ เห็นไหมครับนี่นี่ ไปร้านดวงใจ
ด้วยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวไปร้านนี้นะครับ แต่ว่าที่ร้านร้านพี่ดวงใจเนี่ยจะจะมีอ่าบริการส่ง
อืม
อาหารถึงเต็นท์นะครับตรงนี้
น่าจะเป็น ร้านสวัสดิการ
ร้านเก่าร้านเก่าร้านเก่า
ใช่ไหมร้านสวัสดิการด้วย
ใช่ เป็นร้านเก่าใช่
นี่ไง ครัวคุณต๋อยผ่านครัวคุณต๋อยไหม
โอเคครับเดี๋ยวผมไปซื้อกาแฟกินตอนเช้านะครับ สำหรับนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เอามาทำมาทำอาหารเช้าที่ที่นี่นะครับ นี่ก็จะมีร้านร้านคอยให้บริการนะมีทั้งกาแฟสดนะครับ แล้วก็อ่ามีคนมานั่ง
ถ้าใครไม่ทำกับข้าว
มานั่งกินนะที่นี่ใช่มาทานได้
ก็มาทานได้
เอาไปแล้ว เอาไปตรงนู้นแล้วหยิบไปแล้ว
อีเจียน
อันเดียว อ่า นี่ที่นี่ก็มีมีคนมานั่งกินแต่เช้านะเยอะเลย อ่า
เดี๋ยวนี้
อืม ไปทางนู้น
ร้านเดียวกันเหรอ
อันเดียวกัน อืมนะครับพาไป
เนี่ยขอไปไข่เจียว
กินกันก่อน
อันนี้สวัสดีตอนเช้าที่ภูหินร่องกล้า ตอนนี้เวลาแปดโมง เราจะมาทำกับข้าวกัน วันนี้เราจะมีพ่อครัว เขาอยากจะผัดกะเพรา อยู่ตรงนั้นแหละ ข้างๆอ่ะ ข้าง
ข้างข้างป้านี่ข้างข้างป้า ว่าใครอร่อยกว่ากัน
อืม เหมือนกันนั่นแหละ ใช่ป่ะ ซอส เมื่อวานใส่รสดีกับซอสหอยพอ แล้วใส่น้ำตาลนิดนึง มีครบใช่ไหม มีแต่เครื่องปรุงครบ กะเพราแบบไม่มีใบกะเพราครับ เพราะว่า เราไม่ได้ซื้อใบกะเพรามา บีบีมันก็ออกเยอะแล้ว ก็เท รสดี ใส่ไปเลย อืม จะเสร็จแล้วใช่ปะ
อะไรนะ
คนอะ ทำไม อ๋อข้าว เลยบอกจะกิน ไม่ได้กินข้าวผัดนะ กินใส่เป็นข้าวเลยนะ รสชาติ กะเพรา กะเพราเด็ก
พูดใหม่นะ
อืม อืมหก ไม่มีหกไม่ใช่ ไม่ใช่
จะไม่อร่อย
อืมมันจะ <laughs> ถ้าไม่หก ไม่ใช่ป่าฟ้า หก อ่ะพอละ
อืม
อังเนตกินนี่ ซิมนี่
จะไปกับแม่กับป๊าเปล่าไปถ่ายรูป
อืม
ว่า
อ่ะ
อ่ะลองกินก่อน หมดไหมน่ะ
กินข้าวกินข้าว
โคตรเยอะเลย
เอากินข้าวก็กินข้าว
อืม รสชาติเป็นไง
ฮัลโหลป้า
อร่อย
ป้าอ่า
อืมหน่อย
วัดมายัง
อร่อย อร่อยแบบไหน กี่นิ้ว กี่ดาว ห้าดาวครับ กินข้าวเก่งมาก เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปถ่ายรูปกัน เก็บบรรยากาศ
แล้วก็
หลังจากที่เราเก็บเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ วันนี้คนก็ทยอยกลับกันแล้ว
แล้วก็ขออนุญาตลาไปก่อน
เดี๋ยวเราก็จะเจอกันใหม่ทริปหน้า วันนี้ทริป ภูหินร่องกล้า
แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องเนสพาเที่ยว
ขอ
นะครับแล้ว
กดกระดิ่ง subscribe ให้น้องเนทด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปที่ไหน
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
กลับตอน